เบิ่งปลาดุกเพาะ พี่พี่อยู่ไหนพี่ลูกอยู่ไหนพี่ อยู่เห็นครัวพี่ปลาลุง ซินได้ปลาดุกกับลุงเทนมา เพิ่นไปใส่เบ็ดเมื่อคืน ปลาลุงปลาลุง เดี๋ยวสิให้เบิ่งปลาลุง ไปยืนเบิ่งนี่นี่ทงนี่ลูก จะได้ไป ไปฮักเนี่ย
ปลารู้แล้ว
อ๋อ เนี่ยอยู่นะฮะร้อยเอ้ย เลือกเฮ้ยร้อยมาเบิ่งดู มาเบิ่งกระเคอดูเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่
ปลาดุนั่นไหนวะ
อืม
ปลาดุ นี่ปลาดุ
เลือกเฮ้อ
ปลาดุ
เลือกเฮ้อ เลือกเฮ้ออยู่พอไอ้กอนเบิ่ง แม่พอดีแม่สิเปลี่ยนน้ำมันไปเบิ่งไปเบิ่ง ฮะ อยากกินบ่ อืม ให้เอื้อยเบิ่งน้ำ
อืมได้เลย
หืม หืม เอาใส่น้ำบ่ ดู เพราะมันใส่เบ็ด ไปใส่เบ็ดทางหนึ่งก็มาทางหนึ่งวะ อ่า พ่ายนัก อ้าวทีมหมดเสียม เออ ทีมหมดเสียมบ่เด่น
คุณแม่กิโล
พอมาคู่จีหรอกป่ะ
อาบุญกิโลแน่ไปกิน อะไรนี่
ครับ
ไม่
ไม่มีอะไรเลย
นี่พี่น้อง
ครับ
โอ้ไปเอาขนมลุงมากินสบายใจเลย
ได้ เจ้าเฮ้ย
คือยักษ์แกเฮ้ย เฮ้ยปวกบ่
เห็ดปลูกจนเกือบจะเน่า
อืม
มันตูมอยู่ข้างล่างเห็ดรวมเลยทั้งหมดเลยเนี่ย
ไปรวมบ่
กำลังเริ่มออกเห็ดไข่ได้เลย
บางกี่รอเนี่ยเพราะ
โมเมนกิโลลูก
ปลาบ่
อืม
ปลาขาวตัวเดียว
อืมเห็ดปวกทั้งลุ่ม
นี่
ล่างแกง
เห็ดไข่กับเห็ด
เห็ดไข่บ่นี่
อืมเห็ดไข่
โอ้ บ่นเนาะ
ไปเจอกันตอน
เจอกันตอนเฒ่า
มันกำลังมีชีวิตแหละ
บุมป่าก่อน
คอยลงลูกคอยลงเพาะเบิ่งป้าก่อนว่าซั่น
อ๋อปลาขาวเนี่ย
อืมกัดแหละเพิ่นเอาลงเก่า เบื่อ
ปล่อยแล้วทานข้าวสิหนู
ปล่อยใส่
โอ้ยคนบุญ
ต้นปล่อย
เอาไปปล่อยนะ
ไปปล่อยน้ำใช้นี่นะน้ำแม่ก็ปล่อยใส่หันเลย
อ่าเจ้าเป็นเด็กดีแท้
ไปปล่อยนะโอ้ย
ร้อยมาล่างเฮ็ดกันแม่ร้อย
เดี๋ยวแล้ว
ไปล้างเห็ดแล้ว
อืมพอดีปิ้งปาน เฮ็ดปวกลูกล่ะ เรื่องเฮ้ออยู่นอนนี่ปนป้านี่เนี่ยกินข้าว
แล้วแต่ทางให้รถ
ใช่
ไปปล่อย
ป้า
อ๋อปล่อยได้ตีลังกาแล้วลูก
โอ้ ยมาไหนบูด
ไปปล่อยไปลูกบ่
มาบ่อย
ไผได้มา
โตะกินอ่ะ
กับไผ พอชิ้นได้มากับไผ ฮะ
น่ะ
ยุนเจน
คนนะ แม่ป้าไปใจตามกไปใจ ตาน่ะ
สิล้างเฮ็ดพี่น้องเอ้ย สิต้มปลาไว้แล้วก็สิล้างเฮ็ด เฮ็ดนี่สงสัย สิได้กินตอนใดแล้ว แต่สิเฮ็ดปลาต้มมันง่ายก่อนเพื่อสิล้างแล้วเฮ็ด มันก็มีดอกงามอยู่เด้นี่
มี จะได้มันโดนฝนเฉยๆถ้ามันโดนฝน
อืมให้มันบ่ถือพ้นมันบ่เละปานนี้ดอกเนาะ
อืมจะได้มันโดนฝนก่อน
โอ้
เมื่อวานเราไม่ได้
ผลนี่ก็
เมื่อวานเดินไปถึงมันน่ะ
อันนี้สิเป็นเห็ดเห็ดเผิ่งพี่น้องเห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งจ้า อันนี้จะเป็นเห็ดไข่ตะไคร่นะ อ่ามีแต่ดอกใหญ่ เจอกันตอนเผาเนี่ยเนี่ย ทางลุ่มเห็ดร่วมพี่น้องเอ้ยว่าแล้วก็เห็ดร่วมเออเห็ดอันนี้คือมีแต่ดอกงามๆแท้พี่น้อง
อืมมันไอ้
เห็ดแดงนี่
เห็ดแดงไงกำลังออก
อืมเนี่ย หนึ่งกิน แกงกิน นี่เห็ดปวกมันก็มีแต่ดอกงามๆอยู่พี่น้อง
ข้างล่างมันตูมอยู่
อืม
แต่ผ่านนั่นนี่กำลังไข่ต้น
เด้อ
ฮะ
กำลังไข่
เด้อ
ฮะ
มันจะบอก
อืมไข่บ่
เอาเอง
อืมใช่บ่บอกหน่อยดิไปปล่อยเนาะ
อืมนี่นี่กำลังไข่นี่ปลาดุก
ขนาดตัวน้อยบ่
นี่ไข่
อืม
ตัวเมีย
ไปเฮ็ดทำไมแม่ของให้นี่
ใช่ตัวเมีย
ป้าดอกงามมาดิ
เจ้าบ่หายหอยเอาเอง
มีไซส์ตัวนี้
ไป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 โดดไปโดดถอย
ป้าพี่น้อง ดอกงามมาดิ เจมินี่ขูดเดี๋ยวเฮาสิต้มปลาป่น หลายแนวเห็ดนะ อ่ะอีคุณร้อยขูดแซนกระตาตัวนั้นลูก
ได้เลย
ขูดแซนตัวนั้น เออขูดแซนนี่ตัวนี้
ขูดยังใส่ดินเลย
บ่เลี้ยว ดินก็ขูดใช้อิหยัง ไปทิ่ม นี่พี่น้อง
อืม
คันได้จำนี่ก็ไข่อยู่นี่
ปลา
เนาะ ซุ่มมันเน่ามันก็เน่า
ยังมีลูกไข่ไข่ตัวเดียวเลยนอกนั้นแต่มัน ตัวผู้มั้งตัวหนึ่งมั้ง ไม่ไข่แล้วนะ ได้ไข่ตัวเดียว มาตอนนี้ทำงานก่อน
งามงามงาม
อืมนั่นน่ะข้างล่างน่ะ
อืม
อันนั้นใต้กอไผ่นั่นน่ะที่ตูมน่ะ
อืม
โอ้เสียดายได้แค่นี้เองมันออกที่นี่ เสียดายอย่างแหงเลย น่าจะออกมาเยอะๆเลย
ดีเด้อลูกสาว
ตอนกะว่าไปโอ้โหตอนนี้อยู่อาญะแล้ว
โอ้
นี่
เดี๋ยวหน่อย จะปีมาแม่เอาบองให้เอาบองให้
ทางมันฮัก
เอา เอาจะเห็ดแห้งเธอนางลงน้ำเพื่อนนะ แม่ลวกพักก่อน
ได้ยินเสียงปลาเลยกระโดดมาคือตึ้มตึ้มมาจนตกใจ
ลวกพักกินกับป่น นางเฮ็ดนางเฮ็ดนางเฮ็ดก็ได้ลูก
โอ้ยขูดบ่แล้วก็ได้
เฮ็ดอะไรวะ
มันขูดน้อยเดียวหนึ่งจ้ะ
เอาหม้อก่อนเอาหม้อใส่น้ำก่อนนะจ๊ะ ให้ลูกสาวกับลูกชายขูดเฮ็ด
อร่อยก่อน
นั่งดีๆเด้อเอื่อยเด้อ
บอกนะ
นั่งดีๆเด้อเด้อ
แม่ มาเร็ว แม่ ฮักแล้ว บอกกินเร็ว ตาบอกกิน เอาชีวิตมันดูจะทำแล้ว
อีพ่อปลาดุกปุ่นมันน่ะ มาก่อน หน่อยหักแล้ว
ทำมาหมดคือ
ปลาคืนนี้
พ่อบอกเจ็บพ่อ มันหนังนี่
นั่งอยู่นั่งอยู่
มาแล้วนะ
เดี๋ยวมาดูก่อน ก่อนเดี๋ยวมาดู
อืม
ยังติดโทรศัพท์แม่นี่ ทำอะไร
อ่า
ถ่ายคลิป นั่งลงค่ะ นั่งลงนั่งลง
ไป
แล้วก็กระซ้ำตัวนี้มาเมียนทางน้องตี อืมมันเจ็บบนอย่างไปอย่างมา คือหันหลังมาก่อน
อืม อุลามาอะไรนั่น
อืม
อามันนี่อามันนี่ นี่อามัน นี่ นี่ อามัน
คุดลูกคุด ซอยกันซอยกัน โอ้มีแต่คนเก่งๆเด้อลูกข่อย
อ๋อ
ลูกสาวอีก
เก็บมันทำแล้วเด้ เอ๊ะ
ใครเนี่ยมามึงดูยังติดโทรศัพท์ข่อย เนี่ยมามึงดูนี่ ไปเฮ็ดน้ำเอื้อยอย่ามาเต้นกระยกกระแยกไป โอ้ย ได้กินอยู่บ่นี่ ก้นขูเทศไทย นั่งลง อ่า น้อย น้อยมึงหากูตัวงามก่อนนะ หากูตัวงามก่อนมันเห็นเบิดแล้วนะ มุนปุ้ย
น้ำน้ำตัวตัว น้ำน้ำ แต่ละ น้ำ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  ที่อาปาตู เดี๋ยว ตา ปาตูใส่ปตา
ชกชก
วะ ร้อย เนาะ ได้ได้ได้ แม่ตัวแม่ตัวแม่
ดู
นั่นนี่แม่นั่นนี่
อืม อืมอืม
ฮะ
ไม้
ฮะ ไม่เอาจริง ไม่เอาจริง ดูจอเย่ละ
ดู
ผมมาบ่แม่
อืมอืม
ผมไม่ ผมไป
หวาย
อ๋อนี่
นี่หักจ้ะ
อืมคือคมแท้
ยังคง
ก็กันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเรียสบายดี